<laughs> ไปไหนจ้า หวัดดีเอ้ย วัด เสียงร้องมันไม่นิ่ง จะพูดอะไรหรอวะ เอ๊ะช่างไหม เจ๊ไปไหนเจ๊ <laughs> แซดเลยบอกว่าคงไม่มีแทงหลังเนาะ
No time to worry about the past. Await the future to come at last. This time tomorrow, I will be gone. A faded memory, forever worn. I wanna wake up.
<laughs> อืม คานออกมาซะ สวัสดีครับแสงสุดท้ายสวัสดี มาให้กอดหน่อยมา ขอกอดหน่อยแล้ว ไปไหนละ อี อืมสักเปียงอยู่ อ่ะไปไหนละ <laughs> แทนที่จะหนีนะ อะไรอะไร สวัสดีครับแสงสุดท้าย โอ้โหเล่นซ่อมกันตรงนั้นก็จัดให้ อืม เอ๊ะไปไหนกันแล้ว ไอ้ยักษ์เสร็จเครื่องนึงแล้วนะ เอ๊ะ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 มีฮิวกันตรงนี้ อย่าอีหนู แสงสุดท้ายเราอยู่ไหนแล้ว แสงสุดท้าย สวย หมุนทำไมลูกหมุนทำไม ขอหน่อย อืมสักเปียง
Miss.
เอ้ย อีขอสัก
Miss.
เอ้ย แม่เอ้ยยุ่งยากยุ่งยากอีหนู เฮ้ย อือหือ เห็นนะเว้ย ฮ่า จะได้คิวไม่ได้เหรอ หวัดดีเอ้ย what ไรฮาร์ดเหรอ อ๋อไม่ ลงไปนอนไหนล่ะ ฮะ what เอ้า what ฮะ หายทำไมมันอยู่นี่ไววะ What the fuck อะไรวะ งงเลยกู งงดิ เชี่ย ฮะ คือตีจากนู้น แล้ววาร์ปไปนู่นเลย คือเชี่ยอะไรวะ คือ คืออะไร What the f เชี่ย <laughs> กำลังเลือก skill อยู่เลยลูกเอ๋ย อืม เฮ้ยมา อยู่ไหนกันเอ่ย เฮ้ย อาจารย์อีนี่ เออไอเดินติดเดินติด อยู่ไหนแล้ว สวัสดีจ้า อีอีหนู ไปไหนละ เดี๋ยวนี้จะไปไหนได้ อืมหักไม้เล่นเลยกู อย่าอีหนู ขอสักจิ้มที มุกตื้นตื้นมุกตื้นตื้นมุกตื้นตื้น <laughs> พังแม่งเลย อืม what's up bro ไอ้แกคนเดิมเหรอ คำเม ขอหน่อย ขอหน่อย ไปไหนอะลูก เอ๊ะเอ๊ะ คิดจะเอามา คิดจะแก้คำสาปไปหนู เจ๊ไปไหนเจ๊ <laughs> แซดเลย บอกว่าคงไม่มีแทงหลังเนาะ เอ๊ะ เห็นแวบๆแน่ว่าแล้ว <laughs> เน็ตช้าเหรอลูก อืม <laughs> สวัสดีเจ๊ เอา อืม มอบทำไมเนี่ย ไปหาคนอื่นดีกว่า อืม สักเปียง อืม รู้ทันอีหนู <laughs> เสร็จโก อุ๊ยอุ๊ย เอ๊ะคุณสเกต เจเว่นโดน โมลี่ได้เลยว่ะ จะวิ่งอีกนานไหมลูก เอ้า เน้นทำลายก่อนแล้วกัน เก็บแต้ม อันแน่มีร่องรอย เอ๊ะ เหมือนเห็นคนคุ้นๆ อืม สักที จบกันแล้ว ฮู้ ดีเสียงเท้า ว่าแล้ว ว่าอยู่แปลกๆว่าอยู่แปลกๆว่าอยู่แปลกๆลางสังหรณ์นี่ถูกจริงๆอืม หนีไปไหนลูก เอ๊ะลงไปแล้ว โอ้ เสียงร้องมันไม่ได้ จะพูดอะไรหรอวะ เอ๊ะช่างไหม <laughs> เขาอยากให้กูเล่นไม้นี้ให้ได้นะ มา ตามขอ เออแลกกันเลย มาอีหนูมา อะไรอะไร อะไรอะไร ดูอะไรลูก ลูกดูอะไรหืม ขอ เอ๊ะเอ๊ะคิดจะบังเหรอ อย่า นายหาจริงด้วย ว่าแล้ว โอกาสสุดท้ายหนู โอ้ มีไม้ให้เล่น <laughs> ช่วยได้ได้เพื่อนมึงอ่ะ เอ็นเน่ ฉลาดนะเรา อืมฉลาดนะเราอ่ะ <laughs> ก่อนอื่นก็ พังแล้วหรือเปล่า ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ ควักออกมาใส่ตูดอืม อู้อู้อู้ ไม่ต้องยอดเดี๋ยวพี่ไปหาอีหนู อืม อีกสักทีไหมลูกหืม อีกสักทีมา อีกสักทีมาอีกสักที คงไม่มีแทงหลังกันเนาะ อีนั่นแม่งต้องรอหาเฮ้ยมีมีเส้นทาง มีลายบอก เอ๊ะเห็นแล้วแวบๆไปโน่นละ <laughs> ไปไหนจ้า หนูจ๋า วิ่งขึ้นบนแล้วเหรอ พันพรื้ ยอมขึ้นก็ได้ปะ ว่าหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ เอ๊ะลืม ผมว่าคง ไอ้ยะไม่วิ่งกลับ ดูดิไม่มีมาแล้วทำไงต่อ ทำอะไรจ้าหนู ขอขอ ขอสักเปียงขออีกนิดอีกนิด อืม ดวงแข็งนะเราอ่ะ เอ๊ะหายไปแล้ว เอ๊ะ <laughs> อืมของชอบเลย เออโอ้โหแม่งกระตุกเลย <laughs> ช็อกตาย นามิตาพุทธ <laughs> อย่างนั้นก็ได้คิวแล้วนะ